แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าสี่สมัยซ้อน กำลังมองหากองกลางคนใหม่เพื่อยกระดับทีม หลังจากผลงานช่วงหลังใน สิบ เกมหลังสุด ซิตี้ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น อาการบาดเจ็บของโรดี้ทำให้ทีมขาดตัวสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง และยังหาผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การนำของเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในฤดูกาลนี้ เมื่อผลงานในพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไป สิบหก เกม ทัพเรือใบสีฟ้าเก็บได้ ยี่สิบเจ็ด คะแนนรั้งอันดับที่ ห้า ของตาราง ห่างจากจ่าฝูงถึง เก้า คะแนน ในศึกแชมเปี้ยนลีก สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนัก แมนซิตี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง มี แปด คะแนน หนึ่งในปัญหาหลักของแมนซิตี้ในตอนนี้ คือการขาดกองกลางตัวสร้างสรรค์เกม เนื่องจากโรดี้กองกลางคนสำคัญของทีมได้รับบาดเจ็บยาว ทำให้เกมรุกของทีมขาดความคล่องตัว และเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่สามารถทดแทนได้อย่างเต็มที่ การมองหากองกลางตัวกลางที่มีความสามารถรอบด้านทั้งเกมรุกและเกมรับ เพื่อมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ มาลองดูกันว่าแมนซิตี้กำลังให้ความสนใจนักเตะคนไหนบ้าง และแต่ละคนมีสถิติเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ฟลอเรียน เวิร์ด ไบเออร์เลเวอร์คูเซน แมนซิตี้ชื่นชอบฝีเท้าของฟลอเรียน เวิร์ดกองกลางทีมชาติเยอรมนีเป็นอย่างมาก และมองว่าเขาเป็นนักเตะที่สามารถเล่นเข้าระบบของเป๊ปได้ดี แม้จะรู้ดีว่าเลเวอร์คูเซนคงไม่ปล่อยกองกลางตัวเก่งในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน และไม่มีอะไรที่จะรับประกันว่าแมนซิตี้จะสามารถดึงดูดใจผู้เล่นที่มีค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ได้ในช่วงซัมเมอร์หน้า เพราะเรอัลมาดริดก็กำลังให้ความสนใจในตัวของเขาอย่างจริงจังด้วยเช่นกัน ล่าสุด ฟลอเรียน เวิร์ดเพิ่งเซ็นสัญญาร่วมงานกับเอเย่นชื่อดังอย่างโวเกอร์ สตรัทซึ่งมีประวัติการทำงานร่วมกับสโมสรใหญ่ในสเปนมายาวนาน โดยเฉพาะเรอัลมาดริดและยังเป็นเอเย่นของโทนี่ โครสด้วย เรอัลมาดริดอาจจะได้เปรียบซิตี้มากขึ้น หากพวกเขาตัดสินใจปลดคาร์โล อันเชลอตติ และแต่งตั้งชาบี อลอนโซ ผู้จัดการทีมเลเวอร์คูเซนเข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อลอนโซเคยเป็นอดีตนักเตะของมาดริด และที่เลเวอร์คูเซนแน่นอนว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเวิร์ด ซึ่งนั่นอาจง่ายขึ้นในการคว้าตัวเวิร์ดเข้ามาร่วมทัพราชันชุดขาว ฟลอเรียน เวิร์ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบแปด ยูโรต่อสัปดาห์ สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ เขาลงเล่นให้กับเลเวอร์คูเซนไปแล้ว สิบสี่ เกม ทำได้ หก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ซึ่งเมื่อดูจากสถิติประเภทการผ่านบอลในแบบต่างๆต่อ เก้าสิบ นาที เขาสามารถทำได้ดังนี้ การพยายามส่งบอลเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้าหก การผ่านบอลแบบต่อเนื่องในขณะที่เกมดำเนินอยู่อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสองเจ็ด การผ่านบอลจากลูกตั้งเตะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สอง การผ่านบอลจากลูกฟรีคิกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง การจ่ายบอลทะลุช่องเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ การสวิตช์บอลข้ามฝั่งเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม อัตราการครอสบอลเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด อัตราการผ่านบอลจากลูกทุ่มเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ลูกเตะมุมเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า อัตราการผ่านบอลสำเร็จเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุด สองศูนย์ ส่วนความผิดพลาดในการผ่านบอล อัตราการจ่ายบอลแล้วล้ำหน้าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก อัตราการจ่ายบอลที่ถูกบล็อกได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า จากสถิติการผ่านบอลของฟลอเรียนเวิร์ด ทำให้เห็นว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่เล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม และมีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสให้ทีมสูงมาก เขามีทักษะการจ่ายบอลที่ดี มีไอเดียในการจ่ายบอล และพยายามจ่ายบอลขึ้นหน้า เพื่อสร้างโอกาสให้กับทีมอยู่เสมอบรูโน่ กิมาไรส์ มิดฟิลด์ตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทีมชาติบราซิล เคยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอดีต และล่าสุดมีรายงานว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมที่จะย้ายไปยังถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ไม่ว่าจะเป็นเดือนหน้า หรือในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหลังจบฤดูกาล แมนซิตี้เคยตัดสินใจไม่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ของกิมาไรส์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัด ว่านิวคาสเซิลจะยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่านี้หรือไม่ หลังจากที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ ห้า ปีไปเมื่อ สอง เดือนก่อน บรูโน่ กิมาไรส์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขาลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลไปแล้ว สิบหก เกม ทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ซึ่งเมื่อดูจากสถิติประเภทการผ่านบอลในแบบต่างๆต่อ เก้าสิบ นาที เขาสามารถทำได้ดังนี้ การพยายามส่งบอลเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง การผ่านบอลแบบต่อเนื่องในขณะที่เกมดำเนินอยู่อยู่ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง การผ่านบอลจากลูกตั้งเตะเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามแปด การผ่านบอลจากลูกฟรีคิกเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง การจ่ายบอลทะลุช่องเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง การสวิตช์บอลข้ามฝั่งเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด อัตราการครอสบอลเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง อัตราการผ่านบอลจากลูกทุ่มเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ลูกเตะมุมเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อัตราการผ่านบอลสำเร็จเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดสี่เจ็ด ส่วนความผิดพลาดในการผ่านบอล อัตราการจ่ายบอลแล้วล้ำหน้าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ อัตราการจ่ายบอลที่ถูกบล็อกได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด จากสถิติการผ่านบอลของบรูโน่ กิมาไรส์ ทำให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่เล่นลูกฟรีคิกได้โดดเด่น และจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ในระดับที่ดี ด้วยประสบการณ์การค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีก จึงไม่ใช่เรื่องยากในการปรับตัว ถ้าแมนซิตี้ต้องการคว้าตัวของเขาไปร่วมทีม มาติน ซูบิเมนดี้ มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนที่มีค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ เคยปฏิเสธการย้ายทีมไปอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อที่จะยังคงเล่นให้กับเรอัลโซซิดาด ซึ่งเป็นสโมสรที่เขารักมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้เขาพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากบรรดาบิ๊กทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูล มาติน ซูบิเมนดี้ อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสอง ยูโรต่อสัปดาห์ สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ เขาลงเล่นให้กับเรอัลโซซิดาดไปแล้ว สิบเจ็ด เกม ทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งเมื่อดูจากสถิติประเภทการผ่านบอลในแบบต่างๆต่อ เก้าสิบ นาที เขาสามารถทำได้ดังนี้ การพยายามส่งบอลเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งหก การผ่านบอลแบบต่อเนื่องในขณะที่เกมดำเนินอยู่อยู่ที่ ห้าสิบหก จุดสองสาม การผ่านบอลจากลูกตั้งเตะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า การผ่านบอลจากลูกฟรีคิกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก การจ่ายบอลทะลุช่องเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด การสวิตช์บอลข้ามฝั่งเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม อัตราการครอสบอลเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม อัตราการผ่านบอลจากลูกทุ่มเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ลูกเตะมุมเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อัตราการผ่านบอลสำเร็จเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสองห้า ส่วนความผิดพลาดในการผ่านบอล อัตราการจ่ายบอลแล้วล้ำหน้าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อัตราการจ่ายบอลที่ถูกบล็อกได้เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม จากสถิติการผ่านบอลของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ ทำให้เห็นว่าเขามีความแม่นยำในการจ่ายบอลและควบคุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถจ่ายบอลได้อย่างต่อเนื่องและเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ด้วยทักษะนี้ช่วยสร้างความอันตรายในเกมรุกให้กับแมนซิตี้ได้ดีอย่างแน่นอน นอกจากนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังจับตามองเอเดสันมิดฟิลด์ของอตาลันตาและอดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซอีกด้วย ซึ่งหากกลับไปดูที่ผลการแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้ยังต้องต่อสู้เพื่อผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ หลังจากหล่นมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของตารางในเกมที่แพ้ยูเวนตุส ศูนย์ประตูต่อ สอง ที่ผ่านมา แมนซิตี้ยังมีโอกาสเข้ารอบเพลย์ออฟได้ หากชนะอย่างน้อยหนึ่งในสองเกมที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมง หรือเกมเหย้ากับคลับบรูซ ในปัจจุบัน ทัพเรือใบสีฟ้าได้รับเงินรางวัลไปแล้ว สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์ หากแพ้ เปแอสเช กับบรูซ และจบอันดับ ยี่สิบห้า รายได้รวมของพวกเขาจากแชมเปี้ยนลีกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งเทียบไม่ได้กับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ที่พวกเขาเคยชนะการแข่งขันเมื่อสองฤดูกาลก่อนในการแข่งขันรูปแบบเก่า ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังไม่รวมรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด เป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหม่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แม้อุปสรรคจะดูหนักหน่วง แต่ไม่ว่าจะเจออะไร ถ้าคุณอยู่ในบทบาทของผู้นำในโลกฟุตบอล เชื่อได้เลยว่าเหล่าแฟนบอลคงได้เห็นอะไรใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นของวงการฟุตบอลอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ